ครูต่ออีกนิดนึงไปข้อที่สี่ใหญ่เลยนะคะลักษณะเดียวกันเลย ข้อที่สี่ใหญ่ต้องอ่านโจทย์ดีๆไม่ยากเพียงแต่จะเป็นตัวอักษรแทนที่จะเป็นตัวเลขเรามาอ่านโจทย์พร้อมกันดังๆค่ะพร้อมค่ะ ข้อที่สี่โจทย์บอกว่ากำหนดให้ก ขอและคอแทนจำนวนนับ ก มากกว่าขอ และขอมากกว่าคอ จงเติมคำว่ามากกว่าหรือน้อยกว่า ลงในช่องสี่เหลี่ยมเพราะฉะนั้นตอนนี้เราไม่ใช้เครื่องหมาย มากกว่าน้อยกว่าเท่ากับแล้วนะคะแต่เราจะใช้ตัวหนังสือคำว่ามากกว่าหรือน้อยกว่าตอนนี้ไม่มีตัวเลขแต่มีตัวอักษรมาให้มีตัวอักษรกี่กี่ตัว สามตัวมีอะไรบ้าง มีกอมีขอมีคอครูอยากทราบว่าตอนนี้นักเรียนคิดว่าตัวอักษรตัวไหนมากที่สุด กอไก่เพราะว่า เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าโจทย์บอกว่า โอ้ถูกต้องค่ะกอมากกว่าขอและขอมากกว่าคอเพราะฉะนั้นตัวอักษรที่มากที่สุดก็คือตอนนี้ก็คือตัว กอไก่อ่ะเรามาสรุปพร้อมกันว่ากอไก่เนี่ยมากที่สุด ตัวไหนที่น้อยลงมา ขอไข่เพราะโจทย์บอกว่ากอมากกว่าขอขอนี่ยังมากกว่าคอเพราะฉะนั้นขอไข่เนี่ยจะต้องอยู่อ่าเป็นตัวกลางหรือมีค่าอยู่ปานกลาง นะคะจำนวนตัวอักษรที่น้อยที่สุดก็คือก็คือคอควายนะคะเพราะฉะนั้นสรุปว่าคอเนี่ยน้อยที่สุด มาข้อที่หนึ่งค่ะนักเรียนเขียนข้อที่หนึ่งลงสมุดค่ะ ข้อที่หนึ่ง กคูณด้วยขอ มากกว่าหรือน้อยกว่าขอคูณด้วยคอ พรนภาตอบว่ามากกว่าเพราะอะไร เพราะว่ากอมากกว่า แน่นอนและอะไรอีกสังเกตดูที่โจทย์ค่ะ สังเกตดูที่โจทย์ค่ะ ค่ะ ถ้าหนูพูดอย่างนี้เพื่อนจะมองไม่เห็นภาพดูที่โจทย์ค่ะโจทย์ดูว่าอักตัวอักษรไหนเท่ากัน อ่าตัวอักษรขอไข่เท่ากันทางด้านซ้ายก็มีขอทางด้านขวาก็มีขอแต่ทางด้านซ้ายมีกอทางด้านขวามีคอสรุปว่ากอเนี่ยทำไมคะ ถูกต้องแล้วก็ใช้คำว่ามากกว่าอ่าดูให้ชัดเจนอีกนิดนึงขอเท่ากัน แต่เราสรุปว่ากอเนี่ย มากกว่าขอถูกไหมคะอ่าเพราะฉะนั้นใครใส่เครื่องหมายมากใครใช้คำว่ามากกว่ายกมือค่ะ เก่งมากขีดถูกเลย ไปข้อที่สองนะคะ โอ้ห้องนี้เก่งจริงๆเลยข้อที่สอง ข้อที่สองเราใช้คำว่า ทำไมถึงใช้คำว่าน้อยกว่าล่ะ เก่งมากนะคะมีหลายคนตอบถูกต้องแล้วเพื่อนๆบอกว่าป สี่ทับสองนี่เก่งมากเลย บอกว่ากอเนี่ยมีอยู่แล้วอ่าดูที่ตัวตั้งก็ได้กอทางด้านซ้ายเป็นตัวตั้งทางด้านขวาก็เป็นตัวตั้งแต่ขอเนี่ยสรุปแล้วขอกับกอเนี่ยขอต้อง น้อยกว่ากอใช่ไหมคะเอากอเท่ากันขอต้องน้อยกว่ากอเราก็ใช้คำว่าน้อยกว่าเห็นไหมคะไม่ยาก ไปข้อที่สามค่ะ ข้อที่สามใครจะให้คำตอบครูได้ข้อนี้ อ่าเดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บนะคะเพื่อนเสร็จยัง โอ้ทุกคนเสร็จหมดเลยไปที่ลักษิตาเลยค่ะ ลักษิตาหนูใช้คำว่าอะไรคะ มากกว่าทำไมถึงใช้คำว่ามากกว่าล่ะ
ควายมีอยู่แล้ว แล้วก็
คอควายเท่ากันทางด้านซ้ายกับทางด้านขวา
เท่ากันค่ะ
ค่ะ
แล้วกอไก่กับขอไข่ขอไข่ขอไข่น้อยกว่า
อ่าแต่เราจะต้องดูทางด้านซ้ายเป็นหลักใช่ไหมคะก็จะเหลือทางด้านซ้ายคือกอไก่ทางด้านขวาก็คือ
ขอไข่
ขอไข่สรุปว่ากอไก่ต้อง
มากกว่าขอไข่
มากกว่าขอไข่แล้วก็ใช้คำว่า
มากกว่า
มากกว่า ทั้งหมดนี้นะคะสองข้อใหญ่เนี่ยรวมข้อย่อยทั้งหมดเก้าข้อถูกไหมคะ ใครได้เก้าข้อเต็มถูกต้องหมดเลยยกมือค่ะ เก่งมากแสดงว่านักเรียนมีไหวพริบนะคะในการทำคณิตศาสตร์เห็นไหมคะเราไม่ต้องคิดคำนวณเลยเราก็สามารถหาคำตอบได้ถูกต้องใครได้แปดข้อยกมือค่ะ แปดข้อ แปดข้อพระวัดได้แปดข้อเหรอครูก็ถือว่าพระวัดเก่งแล้วนะ เจ็ดข้อค่ะ เจ็ดข้ออ่ะเจ็ดข้อไม่มีหกข้อ หกข้อมี นพดลก็ใช้ได้แล้วถือว่าใช้ได้แล้วนะคะห้าข้อค่ะ ห้าข้อมีไหมคะ ไหนใครต่ำกว่าห้า ใครต่ำกว่าห้านักเรียนจะต้องไปปรับปรุงนะคะแต่ห้องออกอากาศไม่มีเลยเก่งมากนะคะเดี๋ยวเราไปต่อเลยค่ะวันนี้เรายังคงอยู่ในเรื่องของการคูณจำนวนหลายหลักเพราะฉะนั้นอ่าตอนนี้ทุกคนตั้งใจดีๆ